อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟักไข่ผมนะครับนี่ฟักไข่อยู่นะครับทำงานเครื่องฟักไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ลูกป้อนนะครับชุดนี้กำลังหัดกินอาหารนะครับตัวนี้เป็นสีป่านะครับสายคารมหัวด่างนะครับตัวนี้ป่าหัวด่าง หัวด่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้สีทองนะครับเป็นสีแดงนะครับสีแดงยกปีกอยู่นี่นะครับตัวนี้สีหัวด่างนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นอ่าแขกใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับเป็นแขกใหญ่ใหญ่ดูตัว สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้นมะนอยลีนะครับวันนี้ก็อยู่ห้องนะครับอยู่ห้องอยู่ที่ทำงานนะครับก่อนไปทำงานนะครับวันนี้ก็ เอาลูกนกนะครับออกได้ประมาณ บ่กี่วันนะครับบ่ทันยังบ่ถึงบ่ทันยังบ่ถึงเจ็ดวันนะครับผมเอามาป้อนเพราะว่า อ่ามาก็ต้องเอามานำนะครับเพราะว่าเวลากลับไปบ้านห่างจากที่ทำงานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบโลนะครับดังนั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้จนกว่าวันที่กลับวันหยุดก็ที่ใหญ่เตลิดนะครับวันนี้ก็เลยเอา วันนี้ก็เลยเอามาพร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูรุ่นที่กินหัดกินเองเป็นนะครับรอส่งแล้วก็ตัวน้อยๆที่ผมมาป้อนนะครับน้อยมากนะครับยังเล็กมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูอ่า ตรงที่ผมเลี้ยงว่ามีอะไรดึงนะครับมาดูว่าผมเลี้ยงอะไรบ้างก็มีเดี๋ยวผมไปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องฟักไข่ผมนะครับนี่ฟักไข่อยู่นะครับทำงานเครื่องฟักไข่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ลูกป้อนนะครับชุดนี้กำลังหัดกินอาหารนะครับตัวนี้เป็นสีป่านะครับสายคารมหัวด่างนะครับตัวนี้ป่าหัวด่าง หัวด่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้สีทองนะครับเป็นสีแดงนะครับสีแดงยกปีกอยู่นี่นะครับตัวนี้สีหัวด่างนิดนึงนะครับตัวนี้เป็น อ่าแขกใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่มากนะครับเป็นแขกใหญ่ใหญ่ดูตัวดูตัวครับใหญ่ ตัวใหญ่กว่าที่นกเขาใหญ่แล้วนี่นะครับนี่แขกหน่อยนี่นะครับตัวที่ผมบอกว่าผมมาป้อนใหม่น้อยๆเลยครับนี่ เล็กมากนะครับนี่เล็กมาก หลายคนที่ว่าเอาคือเล็กแท้นะครับเล็กมากนะครับผมมาป้อนถามว่าป้อนได้บ่ป้อนได้นะครับ แต่ว่า อยากให้ดีคือจะเจ็ดวันไปนะครับพอดีเจ็ดถึงสิบวันนี้มันเล็กไปนะครับเล็กไปแต่ก็ป้อนได้นะครับ พ่อแม่ที่ผมบอกนะครับนี่เป็นลูกหกกุ๊กนะครับเอามาป้อนเพราะว่ามาทำงานก็ต้องเอามาได้นะครับพ่อแม่ก็ปล่อยให้มันผสมพันธุ์ออกไข่กันใหม่นะครับนี่ก็เอามานำ แล้วก็บรรยากาศก็บ่มีอะไรหลายนะครับคู่นึงก็บ่รู้ว่าเขาคู่กันยังนะครับ เห็นแต่ว่าเห็นเขาไปหมอบไปลังแหละ บ่รู้ว่ามันเขาคู่กันนี่บ่เขาก็บ่ยังบ่รู้แต่ว่ามันอยู่นำกันในรังก็บ่บ่รู้นะครับ มันอยู่ในรังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อบ่อเลี้ยงอ้นนะครับเลี้ยงอ้นผม นี่เลี้ยงอ้น อ้นนี่กินไม้ไผ่นะครับกินไม้ไผ่แล้วก็ข้าวโพดแห้งนะครับเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับอ้น นี่ไผ่ชอบกินมากก็คือไผ่นะครับ สำหรับลูกนกรุ่นนี้นะครับสำหรับคนที่ได้มานะครับหรือว่าอยากป้อนนะครับผมแนะนำนะครับว่า ถ้าเล็กขนาดนี้นะครับอ่า ให้ป้อนเปียกนะครับป้อนอาหารเปียกก็คือบ่บ่อยากให้กินแห้งนะครับเพราะว่าเล็กเกินไปนะครับมันเล็กเกินไปก็คือบ่บ่บ่มันจะป้อนค่อนข้างยากกว่านกอ่ารุ่นเจ็ดถึงสิบวันหน่อยนึงนะครับเพราะว่านกรุ่นนี้ยังเล็กอยู่ การจับก็ต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับ ที่ผมใส่แกบนี่คือไม่ใช่อะไรดอกผมใส่ไข่มานะครับเอาไข่มาฝักก็เลยเอาแกบรองมาเฉยนะครับไม่ใช่ว่าให้เพิ่มความอบอุ่นหรืออะไรแต่ว่าแกบก็คือว่า อ่าซับนะครับเลยช่วยซับซ้ำซับอะไรด้วยที่นี่ วิธีการป้อนเดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าทำคลิปให้ดูครับวิธีการป้อนลูกนกที่ยังอายุเล็กๆนะครับป้อนยังไงนะครับถามว่าป้อนแห้งได้บ่นะครับเล็กขนาดนี้บ่แนะนำนะครับมันเล็กเกินไปนะครับเล็กเกินไป อ่าแนะนำให้ป้อนเป็นอาหารแบบเปียกนะครับซึ่งวิธีการป้อนก็ง่ายๆบ่ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้อ่าป้อนแห้งจะดีเพราะว่า ป้อนได้ไวแล้วก็อาหารบ่บ่เสียเวลากินบ่หมดนะครับแต่ถ้ารุ่นนี้ก็คือผมแนะนำให้ป้อนเปียกนะครับป้อนแบบเปียกเดี๋ยวผมจะทำอาหารสาธิตการป้อนให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเราป้อนแห้งมันมันยังมันค่อยๆต้องมันต้องค่อยๆจับนะครับเพราะนกมันยังเล็กมากนะครับเล็กมากต้องค่อยๆกลางคืนก็ต้องปิดกล่องเพื่อความอบอุ่นนะครับปิดกล่องเพื่อความอบอุ่นแต่ตอนนี้มีนอนแก็บอุ่นอยู่แล้วนะครับบ่ต้องกลัวหนาวบ่ต้องมีปัญหาเรื่องหนาวนะครับ รุ่นนี้ป้อนยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปป้อนให้ดูนะครับวันนี้ก็ ให้มาดูนะครับลูกนกอ่ารุ่นที่ยังเล็กๆนะครับสามารถป้อนได้ว่าเพราะว่ามีคนถามผมว่าอ่านกรุ่นนี้นะครับป้อนได้ยังนะครับหรือว่าต้องป้อนแบบไหนนะครับผมบอกว่าป้อนได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็ป้อนได้นะครับ ที่ผมต้องแยกมาเพราะว่า ผมต้องไปทำลูกป้อนเพื่อส่งนะครับสองตัวนี้ไปอ่าชลบุรีนะครับไปชลบุรีนะครับเป็น อ่าโตขึ้นก็บ่รู้นะครับว่าขันกี่กุ๊กนะครับนะแต่ว่าพ่อมันหกกุ๊กเต็มนะครับเสียงป่าสีป่า พวกนี้ให้ลูกสีป่าหมดนะครับ แต่ตัวนี้กำลังหล่อเลยนะครับนี่นี่กำลังหล่อเลยไอไอไอหัวด่างไอหัวด่างนี่นะครับหัวด่าง หัวด่างนิดเดียวนะครับต้องตัวด่างรอบหัวเลยเด้ ด่างเป็นเส้นรอบหัวนะนะครับ หน้าบ่ด่างแต่ว่าหัวด่างแต่ว่าแขกตัวนี้ผมคิดว่ามันใหญ่แท้อันนี้มันใหญ่ ตามจริงแขกมันบ่ตามจริงแขกที่ผมป้อน มันก็อยู่ตัวเท่าๆกับนกเขาใหญ่นะครับแต่แต่แขกตัวนี้ทำไมมันใหญ่นะผมยังว่า ใหญ่มากเลยแขกตัวนี้ เป็นลูกโทนสมบูรณ์นี่มันสมบูรณ์แล้วมั้งตัวอุกปุกเลยนะครับ ใหญ่ใหญ่กว่านกเขาใหญ่สองตัวนั่นอีกขนาดแขกแขกอายุนิดเดียวเนี่ยแขกตัวนี้อายุสิบ สิบสามวันประมาณสิบสามสิบสี่วันยังว่ายังเพราะว่าผมแยกมาตอนนั้นมันยังบ่ทันลงรังเลยน้อยๆอยู่นะครับแยกมาก่อน ชุดนั้นก็เริ่มกินเองแล้วครับเริ่มหัดกินเองแล้วนี่ นี่นะครับลูกป้อนเสน่ห์ของลูกป้อนนะครับก็คือเชื่องนะครับเชื่อง ถึงว่าไปเปลี่ยนเจ้าของใหม่มันตื่นกะแป๊บเดียวมันก็เชื่องขึ้นนะครับถึงว่าดินได้กะบ่ดินเท่ากับอ่านกป่านะครับลูกป้อน นะครับเวลาคนเรียนมันจะมามาแล้ว ขยับปีกใส่นะครับนี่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 ตัวด่างตัวด่างตัวด่างนี่ นี่ครับด่างหัวอ่านี่ครับด่างหัวตรงนี้นิดนึงนี่ นะครับกำลังหัดหัดกินแล้วนี่นี่มีอาหารในกระเพาะแล้ว หัดกินแล้วนะครับหัดกินแล้วนี่ปีกก็มี มีแซมขาวนิดนึงเห็นป่ะครับนี่นะตรงปลายปีกมีแซมขาวนิดนึงนี่ เท่าเสมอนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ด่างไม่เสร็จนะครับเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร หัวปีกนะครับด่างตรงปลายปีกนิดนึงว่าแม่นว่าเป็นสีขาวเลยเป็นขาวข้างในนะครับ กำลังหัด หัดหัดบินนะกระพือปีก แขกตัวนี้ใหญ่มากเลยโอ๊กปุ๊กเลยสวยนะครับ นี่วิธีการหัดของผมนะครับนี่รุ่นนี้มันกินนิ่งเป็นแล้วแหละครับหัดกินเป็นแล้วแต่ว่าก็ ต้องให้มันกินเก่งก่อนครับถึงจะส่งให้เพราะว่าถ้ามันยังกินบ่เก่งบางทีเอาไปนกมันจะช้ำนะครับนกมันช้ำก็คือว่านกยังกินอาหารบ่เปลี่ยนบางทีเจ้าของใหม่เขาบ่มีเวลาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้อง เลี้ยงให้มันดีที่สุดนะครับ อ่านะครับ แล้วก็หัดกินเอง ดูสองตัวนี้รับดีดีนะครับรับดีมากเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับต้นมะนาวอีหลีคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ